สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปกินขนมค่ะ ส่วนวันนี้
ไกลเกิน
นะคะก็ไม่ได้ป่วนอะไรมากนะคะก็พาเพื่อนๆไปกินช็อกโกแลต นี่ ยายให้มานะคะนี่แกะแล้วกินไปครึ่งเมื่อกี้ก็คือมันอุบาทนะคะ เพราะว่าเห็นครึ่งหน้า ก็เลย เกะเอาใหม่ อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้อยากปวดนิดนึงนะคะ คือไม่ได้ปวดนะ ก็ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะคะ คลิปหน่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย